กูเป็นเจ้า เฮ้ย
คุณเจ้าค่ะฝ่าบาท
ชาติก่อนราชทูตเราไม่ใช่เจ้า
เอ้า ท่านไม่ใช่เจ้า
อืม
และท่านเป็นอะไรเนี่ย
เราแค่รับกิน
เฮ้ย ไม่ใช่เจ้าแต่รับ โอ้ยเกะกะขวางทางเห
คนที่ไหนเหเนี่ย
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะองค์มังสุมา
เอ่อช้าทอท่านราชทูต เราไม่ใช่เจ้า
น้องน้อง
ฮะ นี่ท่านก็ไม่ใช่เจ้า
ไม่ใช่เจ้า
ไม่ใช่เจ้าแล้วเป็นอะไรเนี่ย
คนทรงจะ
นี่ก็คนทรงนี่ก็รับกินเอ้ยนี่นี่นี่ท่านท่านท่าน
ใช่ นะ
เราถามคำนะนี่นี่ที่นั่งข้างท่านเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออใช่เจ้าไหม
ว่า ไหนไอ้คนเนี้ย
เออเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ใช่เจ้า
อ้าวแล้วเป็นอะไรอ่ะ
ทหารกะเลกะลา
อ้าว
มึงปากดีจังวะ
อ้าวก็มึงเป็นทหารแล้วล่ะ
ราชทูต
เป็นใครมาจากไหนเนี่ยท่านราชทูต
รอก่อน
อ๋อพอดีว่าเป็นราชทูตขององค์พ่อปู่มินทาได้นำสู่เอ้ยนี่มึงเป็นใครเนี่ยมึงมาซักประวัติกูนี่มึงเป็นหมอปะเนี่ยเฮ้ยกูไม่ใช่คนไข้มึงนะเฮ้ย
ไอ้ชิบหายนี่เขาโกรธใครมาเนี่ย
รอสักครู่
กูก็ถามดีๆว่ามึงเป็นใคร
ถ้าเกิด
มึงใช้น้ำเสียงให้มันดีหน่อยดิ
คราวหลังถ้าดูดแล้วเป็นอย่างนี้คราวหลังไม่ขายให้แล้วนะ
ไอ้
ดูดอะไร
ขายอะไร
ไม่ใช่
ราชทูตต้องการพบ
กาแฟดูดกาแฟ
กาแฟ
อยากพบใครนะฮะ
อ่ะมาหาองค์มังสุมา
อ๋อรอสักครู่เดี๋ยวองค์มังสุมาเสด็จ
รอสักครู่นะ
ทุกคนโปรดทราบทุกคน
ได้เลยครับ
เดี๋ยวก็ขาดใจตะป๊อก
เหรอ องค์มังสุมามาแล้ว
ดูใจพ่อไว้ด้วยนะ
เลย เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ไปคุยกับเขาครับ
พระเอกผู้นำทีมงาน รับบทเป็นราชบุตรมังสุมา
นั่นลายพญานาคใช่ไหมนะ
เสด็จสูง ท้องพระโรง เอ่ย ตรงเวลา พระจอมวัง มังสุมาน เอ่ยพระมาถึง
สง่างาม
วันนี้มาลายพญานาคสีเขียวเลย
พญานาคสีเขียว
เออ
เขียวเหนียวซับ
อ่า เมื่อวานสีส้ม โล
ฐานพร้อม ทุกหมวดหมู่ เอ่ยอยู่ ทั้งสารตราก็มาถึง เอ่ย จึงเอ่ยถาม
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ องค์มังสุมา
ราชทูตมารอนานแล้วพระน้องท่านมังสุมา
โอ้เนี่ย
เจ้าเนี่ย
องค์มังสุมา
โอ้โห
อย่า
ใช่สิริโฉมงดงามมาก
พระจอมวัง มังสุมา มีวาจา ที่จุด เรียกราชทูต มาใกล้ๆพระมีอะไร ถามหน่อย ท่านมีชื่อว่าอะไรกันท่านราชทูต
ถวายบังคมเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมมีนามว่ามัสลุมเป็นราชทูตขององค์พ่อปู่มินทาแห่งสารวินครได้นำสุพระราชสารตาพร้อมด้วยพระฉายาลักษณ์องค์หญิงทิลาวันมาทูลถวายพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ต้องรีบ
ในราชสารตราจากพ่อปู่มินทรา
อยู่นี่พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เขายืนส่ง พระทรงรับ พระเนตรก็จับ ตัวอักษร
นั่งข้างล่าง
สนอโสด หมดทุกตอน ตามสุนทรนางถ้อย เขา ฝากตัวฝากกาย
เฮ้ย
อะไรไปงาน
มึงไปจ้องอะไรแล้วนะ
ดูที
ดูอะไร
ดูอะไร
นั่งไม่
พระบิดา
จะไปไหนเนี่ย
เชิญเสด็จไป
ขอไปรับเครื่องราชบรรณาการก่อน
รางวัลก่อน
จะได้เอามาจ่ายค่าตัว
เรามาช่วยช่วยน้อง
ก็ช่วยไง
มึงไม่ต้องมาช่วยเอาแรงเขาไว้ก่อนมึงรู้ตัวไหม
ทำไมอีกอะ
พ่อมึงเริ่มล่อแร่ล่อแร่แล้วงานพ่อมึงจะได้ยกทีมไปช่วยบ้าง หรือมึงจะไม่เอา
กูไม่เอากูมีคณะกูโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้งานพ่อมึงเอาคณะมึงเล่น
เดี๋ยวกูเปิดป้ายคณะกูเลยอาทิตย์ส่องแสง
นี่ขนาดยังไม่ขึ้นป้ายก็มืดตึ๊บแล้วนะ
ขอบคุณพี่อ้อยครับ
อาทิตย์ส่องแสงด้วย
กูไม่เล่นงานใครด้วยกูเล่นงานพ่อกูงานเดียว
เอางั้น
โอ้ พ่อมึงคงไม่ตายสองรอบหรอก
ที่ว่าพ่อมึงจะซื้อบ้านใหม่อะนะ
เออเออใช่
งานขึ้นบ้านใหม่อะ
นิดหน่อย
มึงนี่เป็นคนดีจริงๆนะเต่านะ
ขอบคุณนะครับของรางวัลแล้วก็ฝากงานกลับไปมีงานสำคัญสำคัญหลายงานเลย
ใช่มีงาน
ขอบพระคุณครับ
นะครับ
ไหว้ครูด้วย
ฝากงานไปครูยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ใช่ฮะ
แล้วก็ ยี่สิบแปดสิงหานะครับแล้วก็งาน Spicy Dish ก็เป็นวันที่สามสิบสิงหา
อ่าติดกันเลย
ส่วนกรกฎามีสองงาน
พี่ติ๊กครับ
งานอะไร
สิบเอ็ดนะครับจะเป็นงานศูนย์เศรษฐกิจเล่นบางส่วนนะครับแล้วก็สิบแปดศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยก็บางส่วนเช่นเดียวกัน
อ่า
นะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยนะครับ
แล้วก็วันที่แปดนะครับร่วมแถลงข่าวคอนเสิร์ต Spicy Disc ก็ไปร่วมกันได้นะครับ
วันที่แปด
แปดกรกฎาคมนี้นะคะ
เซ็นทรัล ครับผมเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ช่วงนี้ก็จะมีงาน
ตามไปได้ครับ
ไปได้เดี๋ยวก็ไปกันเนี่ยเขาเพิ่งรู้จักลิเกเราแล้วเดี๋ยวตามไปเลย
อ่าเราตามไปแล้วพรุ่งนี้ก็นะครับอย่าลืมนะพรุ่งนี้มีกลางวันนะครับ
เฮ้ย
ที่ไหนอะ
กลางวันที่ไหน
ไอ้บ้าเขาเล่นแต่กลางคืน
อ่ะ
กลางวันไม่มี
มี
มันจะมีได้ไงอะ
ชิบหายพรุ่งนี้ไม่มีกลางวันจะมีกลางคืนเหรอ
เออเอามากบสารส้มเมื่อกี้แล้วได้อยู่
เออขอบคุณมากบิ๊ก
กูไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ทุกคน มองเข้าไปเจ้ามังสุมาเป็นตาเดียวกันเลยนะ คงจะสงสัยกันนะสิ เอาเถอะ เรามังสุมาจะบอกให้ทุกคนรู้ก็ได้ ว่าณบัดนี้ พ่อปู่มินทราแห่งสารวิน ได้ส่งสุพระราชสารตราพร้อมด้วยรูปถ่ายหลานสาว ซึ่งมีนามว่าธิราวัน พ่อปู่มินทราหวังเอาไว้ในภายภาคหน้า ว่าจะยกหลานสาวธิราวันให้เป็นคู่แต่งงานกับเรามังสุมา ดังนั้นเรามังสุมาอยากจะขอถามความคิดเห็น จากมังช่อ ทหารคู่ใจของเราเป็นคนแรก ว่าเรามังสุมา สมควรที่จะตอบรับสารพ่อปู่มินทรานี้หรือไม่ และที่สำคัญ ธิราวัน เหมาะกับข้าพเจ้ามังสุมาหรือเปล่า
ขอเดชะ พระองค์ท่านมังสุมา อันพ่อปู่มินทาแห่งสารวินนครนั้น พระองค์คือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ สิบสองปันนาต้องยอมสยบเพราะความเก่งความกล้าของพระองค์แต่ณตอนนี้ จะมาขอสวามิภักดิ์กับพระองค์มังสุมาที่อีกอย่างหนึ่ง จะมอบหลานสาวที่ระวังเป็นคู่แต่งงานด้วย มังช่อมานั่งคิดดูแล้วมันน่าแปลกนะพระเจ้าค่ะ ก็หม่อม
มังช่อ
เออ
เจ้าไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้า ตอบมาเลย เหมาะหรือว่าไม่เหมาะ
กระหม่อมคิดว่า ไม่เหมาะพระเจ้าค่ะ
ไม่เหมาะอย่างนั้นเหรอ
อาจจะเป็นกลลวงพ่อปู่มินทาก็ได้
ปากไม่ดี
แต่ต้องให้ดีก่อน
พูดอะไรไม่เข้าหูคน
ก็มันไม่เหมาะจริงอ่ะ
ขัดใจเว้ย
พระน้อง
พระพี่นางพะยะค่ะ
พระน้องท่าน
พระพี่นาง ธิดาวันสวยหรือเปล่าพะยะค่ะ
ธิดาวันงามมากเลยพระน้องท่าน
สวยใช่ไหมพะยะค่ะ
ใช่จ้ะ
แล้วธิดาวันเหมาะกับข้าพเจ้ามังสุมาหรือเปล่า เหมาะนะพี่นะ
ถ้าหากว่า
เหมาะนะ
เป็นความคิดเห็นของพี่พี่ก็คิดว่าที่มังช่อกล่าวมาก็มีเหตุผล พี่ก็เห็นด้วยกับมังช่อพี่คิดว่าไม่เหมาะจ้ะ
ไม่เหมาะอย่างนั้นเหรอ
ไม่เหมาะจ้ะ
ตกใจหมด
ใช่สิ อะไรอะไรที่จะเป็นของน้องเนี่ยมันดูแล้วไม่เหมาะไม่สม ไม่เหมือนของเองหรอก เหมาะจังเลยมั้ง อย่างกับไอ้หนุ่มรปภกับแม่สาวสายตรวจ
แล้วเป็นรปภอะไรอีกล่ะ
เป็นตอนไหนเนี่ย
เออ
ชอบเดินไง
เขาเล่นลิเกเขาไปเดินไหนแล้วฝ่าบาท
เดินตรวจว่าปีพาดมันหลับกันหรือยัง
อ๋อ
เออเดี๋ยวมันไม่สบายกันไง
อ่ะแล้วแม่สาวสายตรวจเนี่ย
สายตรวจไง
ตรวจอะไร
ตรวจโทรศัพท์ไง
ไม่ได้ตรวจแค่สายๆดึกๆก็ตรวจเหมือนกัน
ใช่
ทำงานหนักมาก
เช้ามืดก็ตื่น กูตื่นไม่ทันสักวัน
เปลวสี ที่ราวันเหมาะกับรามังสุมาหรือไม่
เออ เพเออหัวที่ตอบว่าอะไรอ่ะ
ก็ตอบไปสิแล้วแต่
เหมาะหรือไม่
เออคือว่
ก็แล้วแต่เลย
เหมาะหรือว่าไม่เหมาะ
า ไม่เหม็นเพคะ
ไม่เหมาะ
อ๋อ
ไม่เหม็นอะไรล่ะ
โอ้ยของฉันตื่นเต้นเพคะ
ไม่น่าถาม
โอเค
มังชงาย ที่ราวันเหมาะกับรามังสุมาหรือไม่
มีแต่คนขัดใจพระองค์ทำให้พระองค์ท่านต้องระเคยคางน้ำพระทัย
และ
ระคายเคืองระคายเคือง
ใครเครื่อง
ระคายเคืองน้ำพระทัย
พูดแบบนี้ รู้ใช่ไหมว่าจะตอบยังไง
รู้ใจ
งั้นช่วยตอบให้เสียงดังฟังชัดหน่อยสิว่า ว่าที่ราวันเหมาะกับเรามังสุมาหรือไม่
ไม่มา
อ้าว
โถ ไอ้นี่ลั่นบึงกาฬเลยวะ
เดี๋ยวยอดเขาไม่ได้ยิน
อุปปากไปเลย พูดซะดีเชียว
ขัดใจไปหมด
ไอ้ช่วย
พะยะค่ะ
ที่ราวันเหมาะกับเรามังสุมาหรือไม่
เออก้าผมฉันคิดว่า
อะไรอ่ะ
เหมาะไหม
เหมาะไม่เด็กเอาที่ไหนนอน
มันคนละเหมาะกัน
มุกไม่น่าขำ
ได้อยู่ได้อยู่
เขาเรียกว่ามุกคลาสสิก
คลาสสิก
ไม่ถามเราถ้าถามเราจะตอบไหม
ขัดใจข้าพเจ้าทุกคนเลย
มองข้ามเราไปได้ยังไง
ไม่ต้องพูดเลยพระยาค่ะพระบิดา
ขัดใจไปหมดทุกคนเลยเออ
อ้าว
พระเจ้าข้าฝ่าบาท
พระดาประจำเมือง
พระเจ้าข้า
อุบากองโถแล้วไปนั่งสกายเลย
ก็คิดว่าฝ่าบาทมองไม่เห็น
มามานี่มามามาใกล้ๆธรรมังสุมานี่
ขอพระทัยพระเจ้าข้า
เชิญมานั่งตรงนี้เลยอุบากอง
ได้เลยพระเจ้าข้า
ถามอะไรหน่อยสิ
ได้สิพระเจ้าข้า
ที่ราวันสวยหรือไม่
บ้า ขอเดชะฝ่าบาทนี่ขนาดพระฉายาลักษณ์ยังสวยขนาดนี้และถ้าเกิดว่าเจอตัวจริงนี่จะสวยขนาดไหนก็บอกฉันอุบากรมีความคิดเห็นว่าพระองค์ท่านมังสุมากับองค์หญิงที่ราวันเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกเลยพระเจ้าข้า
เออเฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิว่าอุบากอง
เหมาะสมมาก
ถึงจะสมกับเป็นอาหารของเรามังสุมา
พระเจ้าข้า
ตอบถูกใจแบบนี้ รับไปเลยเจ็ดขั้น เราประทานยศให้กับเจ้า
เจ็ดขั้นเอ้าฝ่าบาทแล้วจะไม่มีใครอิจฉากองเหรอพระเจ้าข้า
อะไรวันนี้
อย่าไปอิจฉาใครนะ
ขอพระทัยพระเจ้าข้า
ทำดีก็สมควรได้รับรับไปเลยเจ็ดขั้น
เป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วพระเจ้าข้า
ดีมากอุบากอง
จะทำลอกไปละมึงอะ
กูขำ <laughs> เป็นไงล่ะแม่ ปากดีเป็นสีแก่ปากพูดชมเลยเนี่ยแผ่มมาตั้งเจ็ดขั้นหาที่ไหนได้ <laughs> เฮ้ยมึงสองคนผัวเมียมองกูไหมวะ ฮะ
มองคนปากดีสิครับ
ปากดีเป็นสีแก่ปากแต่มึงพูดมากนี่ระวังปากจะมีสีนะเว้ยกูนี่ทหารเจ็ดขั้น
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็พี่ยศใหญ่กว่าผมผมแค่สี่ขั้น
ฝากเนื้อฝากตัวกูไว้ไส้นม
ครับ
เฮ้ยมองไปมองมามันก็หล่อเหมือนกันนะเว้ย
จริงปะเนี่ย
เออมึงอะหล่อเหมือนว่านน่ะ
ว่าน เอ เอฟ
ว่านหางจระเข้อะ
ใครจะไปหล่อสู้พี่เบลได้ล่ะ ยศตั้งเจ็ดขั้น
แน่นอน
หน้าเนี่ยกลมเหมือนไข่เป๊ะเลย
อีใครเป็นไข่ไก่วะ
เฮ้ยไม่ใช่ไข่กูเนี่ยแหละ
จำได้หมดจะลงไปจูบปากที่คน
พระตอบสาร ด้วยทันใด
พระน้องท่าน
เพราะถูกใจ
ฝ่าบาท เออ
เสียงจริงๆไม่ยอดหญิง
ไต่ตองก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ที่รั
ได้ตอบพระเจ้าค่ะ
ก ถ้าอยากพบ
เชิญท่านมังสุมา
พระองค์ท่าน
ราชทูตรอนานแล้วฝ่าบาท
ดูซิบอกก็ไม่ฟังเลย
ไม่ฟังแล้วไม่ทันแล้ว
อ้าว มีปากกาขัดหมึกซะแล้ว
เฮ้ย น้ำหมึกหมดทำไง โอ้โห
โอ้โห หวานซะขนาดนั้น
มึงห่วงใหญ่
เป็นติดไหมไม่ติดเราจะโทษโทษมาหน่อย
เอาเหรอ ดูเป็นกังวลนะมึงเนี่ย เออจะบอกว่า
เป็นไง
แม่จ๋าเหม็นยังขี่
เอา
ท่านจงนำสารนี้
ชัดๆก่อน
ไปถวายให้กับพ่อปู่มินทรา เดินทางปลอดภัยนะท่านราชทูต
เหมาะสมแล้วพระเจ้าข้า รีบไปรีบมานะราชทูต
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
อุบากอง
พระเจ้าข้าฝ่าบาท
เดี๋ยวเชิญท่านไปพบตำหนักส่วนพระองค์ เรามังสุมามีรางวัลจะประทานให้
ขอพระทัยพระเจ้าข้า
ส่วนพวกอิจฉาริษยาแล้วก็ อดทั้งหมด
พระน้องท่าน มังสุมา
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
มังช่อ
โชคดี
ถึงแม้ว่าน้องจะโกรธแต่ว่าพี่น่ะไม่โกรธนะจ๊ะ
เฮ้ย
พี่คะ เดี๋ยวดีๆนะเพคะ
มาแทรก ไปเลย มาแทรกทำไมเนี่ยมารยาทเนี่ย
เฮ้ย
ไป
นะ
ไปกินยาซะด้วยไป
อย่าไปสิ
ไปท่อกลับบ้านด้วย
เออ
ไป